ช่วงนี้มีคนจะ ตกถังข้าวสารนะคะ โอ้โหไพ่ต้นเรื่องนะคะ กอบโกยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะคะ คนบางคนที่แบบ เอ่อไม่นึกไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะ มีนะคะ โอกาสดีๆในการ ที่จะได้พบใครสักคนที่เขา ร่ำรวยมั่งมีเงินทอง โอกาสนี้เป็นของเพื่อนๆที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เซฟพลังงานดีๆไว้ใกล้ตัวนะคะ มันจะได้เกิดขึ้นจริงนะคะ แรนดอมก็แรนดอมเถอะไม่ใช่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แต่นะคะ ขอให้พลังงานนี้อยู่ใกล้ๆตัวคุณ แล้วมันจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่นะคะ แม่หมอเล่ามาทั้งหมดให้เพื่อนฟังนะคะอ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ มาดูกันว่า คุณกำลังจะตกถังข้าวสารจากใครกันนะนะคะแปดไม้นะคะ ภายในแปดวันแปดสัปดาห์นะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เพื่อนๆจะนะคะ ได้พบใครบางคนหนึ่งธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เข้ามาแบบสายฟ้าฟาดนะฟาดยังไงคะแม่หมอปุบปับฉับพลันเลยนะคะ อยู่ดีๆก็แบบหนียิงธนูแผงซ้อนเลยกามเทพมันแผงซ้อนอะไรตอนนี้นะคะ เขาอยากให้คุณนะคะ เข้าไปช่วยดูแลกิจการนะคะ การเงินการทองถ้าไม่มีกิจการนะคะ เขาก็อยากให้คุณเข้ามานะคะ เป็นคนดูแลนะคะ เรื่องของนะคะ การเงินการทองให้เขานะคะ มีคุณนะคะเหมือนนะคะ three in one นะคะ คนรักคู่ครองนะคะ ผู้จัดการส่วนตัว เอาผู้จัดการมรดกนะคะ นี่ บอกแล้วนะคะ จริงๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะตกถังข้าวสารจริงๆนะคะ มีเกณฑ์ได้รับมรดกจากเขาจากครอบครัวเขานะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ แล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้ ตกถังข้าวสารได้มรดกจากเขาจริงๆนะนะคะไพ่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมคะแม่หมอนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เมื่อคืนฝันดีนะคะ <laughs> เออเมื่อคืนนี้ดาวพฤหัสย้ายสี่ทุ่มห้าสิบนาที ถ้าสมมุติว่าใครฝันดีเมื่อคืนเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ มันมีโอกาสจริงๆที่จะเกิดขึ้นตามที่คุณฝันนะคะ ใครฝันดีบ้างเมื่อคืนนะคะแม่หมอฝันดีอยู่นะคะเมื่อคืนนี้นะคะสามไม้นะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศมูฟย้ายเคลื่อนย้ายไปกับเขา ไปค่ะนะคะ ไปค่ะ บางคนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เจอคนรักคู่ครองฐานะดีนะคะ จากต่างจังหวัดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปอีกอยู่จังหวัดหนึ่ง อ่านะคะตกถังข้าวสารแล้วคนที่เข้ามาเห็นเนี่ยคลิปนี้นะคะ หนูตกถังข้าวสารนะคะ เอออ่าตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์มาแม่หมอไม่เคยรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าการตกถังข้าวสารมันเป็นจังใดนะคะ ตอนนี้คุณจะได้รู้แล้วนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ย้ายนะคะ สามสิบ ปีนะคะ กว่าจะครบ สิบสอง ราศี ถ้าเนี่ยดาวเสาร์ย้ายวันที่ สิบ สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงเนี้ย บางคนนะคะ มีดาวเกตรองรับนะคะ คุณก็จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เออ มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะนะคะ แต่ละคนนะคะ ในวงรอบราศีจักรราศีหนึ่งจักรราศี กว่าคุณจะเจอแจ็คพอตนะคะ บางดาวบางดวงนะคะ กว่ามันจะเดินมากว่าคุณจะได้โชค เนี่ยตอนนี้แหละนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะได้โชคนี้นะคะ รอนานหน่อยนะคะ มาช้าแต่มาชัวร์นะคะ เพื่อนๆ อ่ะนะคะ ดูต่อนะคะ สิบไม้คนคนนี้นะคะ เป็นคนธาตุไฟนะเด่นนะ หนึ่งนะ หนึ่งไฟ สองไฟ สามไฟ คนนี้เป็นคนที่ทำงานหนักมากเลยนะคะ เป็นคนที่สู้งานสู้ชีวิตนะคะ กว่าจะมีฐานะเงินทองได้ถึงขนาดนี้นะคะ คุณจะได้เจอคนธาตุไฟธาตุดิน เด่นไปที่สองธาตุเลย ดินก็กันพฤษภมังกรไฟก็เมษสิงห์ธนู มีโอกาสมากๆที่คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ ได้ตกถังข้าวสารนะคะ ที่เขาลำบากตากตำทำงานมาก็เพื่อวันนี้นะคะ มาอีก ดู คนคนนี้เป็นผู้ให้ที่แท้จริง ทำไมเขาถึงเป็นคนที่ชอบให้นะคะ ชอบทำบุญ คนคนนี้นะคะ เป็นคนชอบทำบุญ ชอบทำทานนะคะ เป็นคนผู้มีจิตใจเพื่อเกิดมาเพื่อให้อย่างเดียวนะคะ แล้วทำไมเขาจะให้คนที่เขารักไม่ได้ ในเมื่อคนคนอื่นเนี่ย เขาก็ให้อยู่เสมอเสมอ แล้วคุณล่ะ คุณคือคนรักของเขา คนที่เขาจะแต่งงานด้วยเนี่ย ทำไมเขาถึงจะให้คุณไม่ได้ ถึงได้บอกว่าคลิปนี้ตกถังข้าวสารแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ คิดในดี คิดในด้าน โพสิทีฟ ไว้ ไม่ใช่คิดว่า โอ้ยเนี่ยจะหมดเดือนและยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลย อ้าว มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ คุณไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ มันดูดวงหลายคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ คลิปหนึ่งคนดูเป็นแสน แล้วคุณจะให้เกิดกับคุณขึ้นกับคุณคนเดียวมันก็ไม่ใช่นะคะ แต่เพียงแต่เราคิด โพสิทีฟ นะคะ คิดบวกเข้าไว้นะคะว่า ขอให้มันเป็นนะคะ อย่างคำทำนายด้วยเถิด แม่หมอก็คิดแบบนี้ สมัยก่อนที่ยังแบบไม่ได้เรียนดูดวง แม่หมอก็คิดแบบนี้ โอ้ จริงเหรอ ทำไมมันดูเหนือ เหนือความเป็นจริงจัง อ่า แต่ก่อนคิดแบบนี้นะคะ ทำเป็นไปได้เหรอ แต่ก็ดีนะ สาธุ สาธุ อ่า ก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ จนสักวันหนึ่งนะคะ เจ็ดปีผ่านไป มันก็เกิดขึ้น <laughs> มาช้าแต่มาชัวร์นะ ถึงได้บอกทุกคนนะคะ อ่า นะคะ The Hermit นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีสติมากๆเลยนะคะ คิดก่อนทำเสมอเด้อคนนี้นะ The Hermit เป็นคนที่แบบ นิ่งเงียบใช้สติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต คุณได้คู่ดี คุณคุณได้คู่ที่แบบ เอ่อ ไม่วู่วามอะ ไม่วู่วาม ไม่ด่วนตัดสินใจนะ คนคนนี้เป็นคนที่สู้งานชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ เป็นคนมี มีศีลธรรม The Hermit อะ เหมือนพระฤาษีนี่แหละ มีศีลธรรมนะคะ สิบเหรียญปิดท้ายด้วยไพ่สวยงามสิบเหรียญสาธุ ขออนุญาตกดกิ่งดังๆให้ดังไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงดาวพฤหัสย้ายเมื่อวานนี้สี่ทุ่มห้าสิบห้านาทีหมอเบลขอกราบสาธุใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ขอให้คุณประสบความสำเร็จตกถังข้าวสารเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านแสนล้านนะคะแล้วอย่าลืมแม่หมอเด้อคำทำนายนี้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเดินอยู่ข้างถนนอยู่ดีๆมีเศรษฐีมาจีบโอ้ย พูดมาแล้วขนลุกกว่าสิบเหรียญออกสาธุนะคะคุณจะได้ property นะคะได้สังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะคะได้มรดกจากคนที่คุณรักได้เข้าแต่งงานจดทะเบียนสมรสได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในกิจการของเขาธุรกิจครอบครัวบ้านดูสิคฤหาสน์อันนี้มันไม่ใช่บ้านนะจ๊ะแม่จ๋าใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้น่ะอย่าหาว่าพูดเวอร์จริงๆนะคะมันไม่ได้เวอร์หรอกนะคะชีวิตช่วงชีวิตคนเราคนหนึ่งนะคะเนี่ยมันมีเรื่องเล่านะคะเรื่องเรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องเล่านะคะของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาเดินอยู่ริมถนน เขาเขาเดินอยู่ริมถนนแล้วเขาก็ ไปบังเอิญเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะผู้ชายคนนั้นเป็นคุณหมอนะคะแต่เขาไม่รู้หรอกนะคะแล้วเขาก็ตกหลุมรักกันจนวันหนึ่งเขา ผู้ชายคนนั้นแต่งงานนะคะพาเขาไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะคะเธอถึงได้รู้ว่าเขาอ่ะเป็นมหาเศรษฐีเป็นคุณหมอที่รวยมากนะคะแต่แต่นะคะเธอเป็นผู้หญิงที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจนะคะคุณหมอคนนี้ผ่าตัดนะคะรักษาหัวใจให้เธอจนหายดีนะคะโชคดีสองเด้งนะคะ เธอมีบ้านหรูมีคฤหาสน์มีรถสปอร์ตนะคะเป็นสิบสิบคันนะคะอ่านะคะมันไม่มีอะไรเหนือความเป็นจริงหรอกขนาดเดินจนๆอยู่ข้างถนนนะคะ เขาก็ยังมีนะคะมีคนนะคะมาทำให้เขาตกถังข้าวสารเออเป็นหนูตกถังข้าวสารได้นะคะดังนั้นคุณคิดบวกเข้าไว้นะคะอ่าโลกทุกวันนี้นะคะขอแค่เราไม่อิจฉาริษยาคนอื่นนะคะยินดีกับคนอื่นนะคะเราก็จะได้สิ่งนั้นดีๆเหมือนกันก็ลองดูสิเนาะนะคะอ่านะคะติงติงนะคะตกถังข้าวสารจ้าแม่หมอคลิปนี้ตายแล้วตื่นเต้นจังนะคะขอให้พวกเราทุกคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะได้ดิบได้ดีกันทั่วหน้านะคะตกถังข้าวสารเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็อย่าลืมแม่หมอเด้อนะคะอ่ะมาดูนะคะแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ของคนที่กำลังจะตกถังข้าวสารหน่อยจ้า หนูตกถังข้าวสาร ทิศทางแนวโน้มนะคะ <laughs> โอ้โหสวีทหวานแหววมากนะคะโรแมนติกเหนือสิ่งอื่นใดในโลกล่านะคะคนนี้เขาจะแบบ ชอบอ่า physical touch กับคุณมากชอบสัมผัสนะชอบสัมผัสนะคะชอบสัมผัสชอบเอ่ออยู่ใกล้ๆคุณเสมอนะคะทำให้รู้สึกว่านะคะมันอบอุ่นมันขาดคุณไม่ได้เมื่อได้อยู่ด้วยด้วยกันอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้เลยแม้แต่นิวินาทีเดียว protection นะคะไพ่บอกไพ่ใบนี้บอกว่าเขาจะเป็นคนที่แบบดูแลปกป้อง take care คุณนะคะอยู่เสมอและตลอดไปอุ้ยตายแล้วชอบอันเนี้ยนะคะด้วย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 ความที่ว่าเอ่อเราเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะเราไม่เคยโดนใครนะคะปกป้องหรือว่าดูแลเรานะคะพอเรามาเจอคนคนนี้ปกป้องดูแลเราคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออ นี่มันสวรรค์ชัดๆนะคะฉันตกถังข้าวสารแล้วเรียบร้อยเออเขาจะปกป้องดูแลคุณทุกอย่างนะคะ protection นี้ก็คือรวมหมดแล้วนะคะในการปกป้องดูแลนะคะคุณไม่ต้องอะไรนะคะ bliss นะคะโอ้มีความสุขมากนะคะ bliss ที่แปลว่าความสุขนะคะ bliss ลงท้ายด้วย s นะคะไม่ใช่ bitch แปลว่านางมารร้ายนะคะ คำนี้ สื่อถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะความซาบซ่านะคะออกแนวโรแมนติกออกแนวอีโรติกเออนะคะจะมีความสุขมากๆเลยกับคนคนนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ transgression นะคะคุณจะเปลี่ยนแปลงสถานะอย่างรวดเร็วเออจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะการ transgress นะคะเอออยู่ดีๆว่าเมื่อวานโสดอ่ะวันนี้กูไม่โสดแล้วจังซี่อ่านะคะแล้วก็มันกลับหัวนะนะคะอันนี้ อ่าต้องคุณต้องเข้าใจนะว่า คนของคุณเป็นคนรวยมันย่อมจะมีคนที่ อยากจะเข้ามาแย่งคนของคุณอยู่เสมออ่าแต่มันกลับหัวอันนี้มันหมายถึงว่าไม่มีใครจะมาแย่งมาพรากคุณสองคนนะคะจาก เขาไปได้ดูสินะคะคุณตั้งท้องกับผู้ชายคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ กำลังพยายามจะมาแย่งนะคะดึงแขนเข้าไปแต่ตัวเขาเอ็นมาที่ทางคุณ เอาสินะคะไอ้พวกนางมารร้ายทั้งหลายแหละนะคะที่พยายามจะเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาทำไม่ได้ นะคะแถมยังกลับหัวอีกนะคะ no way จ้านะคะอ่ะขอดูอีกใบหนึ่งนะคะ อ่ะ feeling นะคะ feeling นี้มีแค่คุณนะคะที่สามารถให้กับเขาได้โอ้ยตายแล้ว กรีดอีกกรีดแล้วกรีดอีกนะคะคือการมีความรักมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่การมีความรักแล้วมีความรักที่รวยด้วย <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะแล้วมันมีความสุขด้วยนะคะเนี่ยมันมีความสุขอยู่ในนั้นและมันไม่มีใครที่สามารถเข้ามาคั่นกลางความรักของคุณกับเขาสองคนได้นี่มันคือที่สุดนะคะเพื่อนๆอ่ะขอดูข้อความจากเขาหน่อยนะคะคนคนนี้ถ้าเขาอยากจะบอกคุณได้นะคะเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรแม่หมอเสียงจะหมดแล้วอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายอาทิตย์ที่แล้ว อ่ะขอดูนะคะ ข้อความหน่อยอ่ะมันเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้มันเปิดนะคะอ่ะ I want you นะคะ เขาจะบอกว่าเขาต้องการคุณจริงๆ ต้องการคุณเลยแหละนะคะ และก็นะคะ I wish I could share my good news with you นะคะ เขาหวังว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณนะคะ อุ้ยตายแล้ว อ่าพอเจอคุณปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะบอกข่าวดีกับคุณเลยนะคะ ได้เห็นหน้าคุณแล้วอยากจะพูดถึงข่าวดี อยากจะแชร์กับคุณเลยนะคะ I will wait for a sign from you นะคะ เขาจะรอสัญญาณจากคุณจริงๆ คนคนนี้รอที่จะได้เจอคุณอยู่แล้วแหละนะคะ อ่ะต่อนะคะ แล้วก็ I remember every detail of that day นะคะ เขาจำทุกเรื่องราวนะคะ ของคุณกับเขาได้ในวันนั้นนะคะ ในวันนั้นได้ดีนะคะ แล้วก็ I know that I crossed the line with you นะคะ เขารู้ว่าเขาบางทีเขาก็ล้ำเส้นคุณไปบ้าง มันก็มีบ้างนะคะเพื่อนๆ คนที่แบบ อ่าร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันบางทีมันก็มีกระทบกระทั่งนะคะ กันบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะเออคือไพ่ใบนี้ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เจอกัน อาจจะบ่งบอกถึงว่านะคะ บางครั้งเขาอาจจะมีเผลอล้ำเส้นคุณบ้างอะไรเนี่ย แต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะนะคะ แล้วก็ it was my fault but I blame you นะคะ มันเป็นความผิดฉันแต่ฉันโทษคุณนะคะ ถ้าใครที่เคยเจอกันแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักนะคะ เขาก็อยากจะสื่อนะคะ ข้อความขอโทษคุณว่ามันเป็นความผิดเขานะคะ แต่เขาโทษคุณนะที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาเฉพาะข้อความที่แบบมันตรงกับเพื่อนๆที่สุด เพราะว่าเราดูกันหลายคนเด้อนะคะ เราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าอินอย่าซีเรียสมากนะคะ กับข้อความนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ รับฟังขอให้เพื่อนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ความรักดีๆ ความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ครอบครัวเจริญยิ่งขึ้นไปสาธุค่ะ